สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวผมพามาพบกับสวนยางนะครับที่ใช้ซุปเปอร์รวยนะครับ ขอให้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าสวนยางแห่งนี้อายุต้นยางอยู่ที่10 ปีเท่านั้นนะครับ10 ปีเท่านั้นเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อันนี้ต้นยาง10 ปีนะครับลูกค้าเขาใช้ ตัวนี้นะครับสูตรหนึ่งนะฮะแบบนี้สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งนี้ตัวน้ำยาเขาจะเป็นสีใสๆนะครับมาดูลักษณะของเขานะครับนี่เปลือกเขาจะเสริมเร็วมาก หน้ายางก็ใสนะครับแบบนี้ ไม่ดำนะครับไม่ดำ ของเราใช้แล้วปลอดภัยแน่นอน นี่ครับ หน้ายางจะเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับเป็นแบบนี้ทุกต้นเลย ใช้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับส่วนนี้ ใช้ผลิตภัณฑ์ในเครือของซุปเปอร์รวยของเรามาตลอด ตอนนี้ส่วนนี้ก็ปิดหน้ายางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยไหม หน้ายางสวยมาก ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ใช้แล้วมีแต่ผลดีทั้งนั้น เดี๋ยวเรามาชมสวนข้างๆนะครับ ที่ เขา ใช้ ผลิตภัณฑ์ของตัวอื่นนะครับ อันนี้คือเขตแบ่งแดนนะครับ ส่วนนี้กับส่วนข้างๆเนี่ย ดูครับ เปลือกยางแตกนะครับ ดูต้นเล็กๆหน้ายางดำปีเลย นะ สังเกตเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะจริงๆนะครับ นี่ครับ แตกต่างกันเยอะมาก ดูครับ หน้ายางนี่ของเขาจะไหม้และดำนะครับ ไหม้และดำอันนี้คือเขตแดนนะครับเขตแดนระหว่างสวน เนี่ย ดูหน้ายางครับ ต้นความสมบูรณ์ เทียบกันนะครับแตกต่างกันมากเลยนะครับ นี่แต่ว่าเราจะเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่า ระหว่างใช้สินค้าของซุปเปอร์รวยกับใช้สินค้าของยี่ห้ออื่นเป็นยังไงดูฮะ เละไหมครับ ดู เนี่ย อันนี้ของเรานะครับ ที่ใช้สินค้าในเครือของซุปเปอร์รวยนะครับ ฝั่งทางนั้นคือ ใช้สินค้าของยี่ห้ออื่นนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าใช้สินค้าของเราไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะไม่มีปัญหาแน่นอนใช้แล้วปลอดภัยหน้ายางสวย แบบนี้นะครับ ต้องใช้สปีดนะครับสปีดนี่คือสูตรหนึ่งสำหรับอายุต้นยางที่ไม่เกิน10 ปีนะครับ อายุต้นยางไม่เกิน10 ปี ของเรานะครับไม่มีขายทางช่องทางอื่นนะครับมีขายเฉพาะในเพจอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในเพจอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับลูกค้าเก่าก็ สามารถซื้อขายกันได้ที่ช่องทาง Line Official นะครับซึ่งเป็น Line VIP เท่านั้นนะครับ ช่องทางออนไลน์อื่นเราไม่มีนะเราแจ้งให้ทราบก่อน และที่สำคัญนะครับ ระวังนะครับ บุคคลที่กล่าวอ้าง ว่าเป็นสินค้าใหม่จากทางซุปเปอร์รวยแล้วโทรไปหาท่าน ขอให้ท่านพึงระลึกไว้เลยว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพ ท่านจะอาจจะเสียเงิน โดยสูญเปล่าที่สำคัญนะครับ ไม่เป็นผลดีต่อต้นยางของ คุณลูกค้าแน่นอนนะครับ ผมเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆเลยครับเนี่ยอันนี้คือส่วนที่ใช้ของซุปเปอร์รวย อันนี้สวนของคนอื่นที่เขาใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ นี่ครับให้ดูเห็นเลยครับ ต่างกันเยอะนะครับ อย่าลืมนะครับ สินค้าของเราต้องซื้อจากทางเพจเท่านั้น เรารับประกันนะครับเรารับประกันทุกขวด ไม่เห็นผลเรายินดีคืนเงิน ทั้งนี้สินค้าของท่าน ได้ผลผลิตมากหรือน้อย อยู่ที่การบำรุงใส่ปุ๋ย ของท่านด้วยนะครับสินค้าของเราไม่ใช่ยาวิเศษนะครับบอกให้ทราบก่อน ตามนั้นนะครับของท่านต้องใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างน้อยก็ปีละ2 ครั้ง ของแท้ต้องซื้อจากทางเพจเท่านั้นวันนี้ครับสวัสดีครับ